การปั่นลดไขมันด้วยการใช้จักรยาน ผมจะ ปั่นด้วยหัวใจโซนสอง หัวใจโซนสองหมายความว่าอัตราการเต้นหัวใจผมเป็นสองเท่า ของ อัตราการเต้นหัวใจขณะพักผ่อนหรือหลังตื่นนอน อย่างผมหัวใจหลังตื่นนอนจะเต้นอยู่ประมาณ หกสิบ ครั้งต่อนาที สองเท่าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นผมจึงปั่นจักรยาน ให้อัตราการเต้นหัวใจผมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งนาฬิกาจะช่วยบอกว่าผมอยู่ในโซนสองตามเครื่องหมายนี้นะครับ โซนสองความสำคัญก็คือมันจะใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานในการ ปั่นจักรยานหรือทำกิจกรรมในแต่ละวัน โดยอัตราการเต้นหัวใจโซนสองนี้จะมีประสิทธิภาพในการใช้ไขมัน สูงที่สุดเมื่อเทียบกับใช้ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อ ทำวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ทุกๆวันหรือวันที่ท่านสะดวก สะสมไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยให้อัตรา หรือเปอร์เซ็นต์ไขมันของท่านอยู่ในเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดคือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ดูแลการกินและการนอนหลับพักผ่อนประกอบด้วยครับ